อ่า วันนั้นพัดลืมบอกไปในเรื่องของวิตามิน ชื่อวิตามินไม่มีบอก เพราะว่าจะไม่เป็นการจะไม่โฆษณาให้กับยี่ห้อใดทั้งสิ้น แต่จะบอกในส่วนผสมของวิตามินนั้นว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะ ก็ถ้าเป็นตัวเดียวกับพี่โดมกินเนี่ย ก็จะเป็นพวกวิตซีที่เป็นมีค่าวิตามินซีสูงเกินพันอัพ แล้วก็ จะเป็นพวกวิตามิน บี รวมโอเมแล้วก็น้ำมันโอเมก้าจากน้ำมันตับปลาหรือน้ำมัน อะไรก็ได้ที่มีโอเมก้าสามนะ พวกนี้จะช่วยในการทำให้สภาพผิวเนี่ยยืดหยุ่นขึ้น สภาพผิวยืดหยุ่นขึ้นก็คือจะทำให้ผิวเนี่ย เอ่อเขาเรียกไง ไม่ทำให้ผมมันหลุดอ่ะ เอ่อมีการยึดเหนี่ยวรากผมของเราให้ให้มันยังคงอยู่ได้แบบ นานยิ่งขึ้น แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะสำหรับบำรุงผม ก็คือเอ่อวิตามินที่มีส่วนผสมของโกโตโคล่า โกโตโคล่านะ ลองไป search หาดู โกโตโคล่านี่ก็คือ ชื่อสามัญทางยาของใบบัวบกนั่นเอง แต่คนก็จะกิน สารสกัดจากแปะก๊วยแทน เพราะว่า โกโตโกย่าเนี่ยมันมันพอสกัดออกมามันได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนสารสกัดจากใบแปะก๊วยนี่มันหาง่ายกว่ามั้ง หรือไงก็ไม่รู้อะ คนก็จะกินตัวนี้กันมากขึ้น และผลพลอยได้ของการที่เรากินพวกนี้เนี่ย เห็นผิวไหม อันนี้เป็นเป็นหน้าแบบเรียวๆจริงๆนะ นี่เรียวๆจริงๆ เห็นไหมว่ามันแบบว่ามันทำให้หน้าเราใสขึ้น แม้คือพัดจะเป็นคนที่มีสิวแบบเนี่ย จุดด่างดำอย่างเงี้ย หายนะขอบอก ไม่โฆษณายี่ห้อ ฮ่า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  ต้องให้เจ้าของมาบอกเรา เพราะว่า คนสวยๆใน Socialcam มีเยอะเห็นไหม เขาก็ใช้ทางเมคอัพ บางคนไม่ล้างหน้า มาถ่ายก็ยังมีทุกอย่าง แต่พัดนี่ไม่มีเลยนะ หน้าเพียวๆ เพียวมาก <laughs> จมูกก็บี้ อ่ะ คือตัวเนี้ยมันเป็น เขาเรียกไงเดีย มันดีมาก ถ้าเราได้กินวิตามินทั้งหมดสามอย่าง สามอย่างที่พัดจะแนะนำนะ วิตามินซี วิตซี พันมิลลิกรัม หนึ่งแล้วนะ สอง เอ่อ น้ำมันตับปลา หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร น้ำมันจาก จากปลาทะเลน้ำลึก พวกโอเมก้าสามก็ได้นะ ลองดู สองแล้วนะ สามที่พัดกิน ก็จะเป็นโกโตโกย่าตัวเนี้ย ไปหาซื้อในร้านขายยามี ขอบอกว่าทุกอย่างมีอย.นะ ต้องมีอย.ห้ามซื้อพวกแบบว่า ไอ้นั่นพิงค์ ไอ้นี่ เอ่อ ทำให้เกิดออร่าประกาย ผิวขาว คนเราอ่ะ ถ้ามันจะไม่ขาวอ่ะ คือเราก็บังคับ ชาติกำเนิดของเราไม่ได้ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก็ดีที่สุดนะ โอเค แล้วก็มาบอกวิตามินดีๆกันแล้ว เห็นผิวไหมว่ามันเปล่งปลั่งขนาดไหน ไม่ต้องทำสีไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นแล้วก็จะเห็นแต่มันจะมีสิว คัน มีสิวแล้วก็มี สิวอักเสบนิดหน่อยแต่หน้าดีขึ้นเห็นไหมว่ามันใสขึ้นเด็กขึ้น โอเคขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม เวลาอันยาวนานของท่านทุกคน รักทุกคนว้า